อ่ะมาดูกันเดี๋ยวไฟบ้านผมมาน้อยนะสองร้อยยี่สิบเอ็ดโวลต์เองนะครับปกติไฟบ้านผมจะสองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเชื่อมเหล็กไฟจะตกเหลือกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวสองร้อยสิบ สองร้อยสิบสามโวลต์ครับ สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหกนะครับ แต่ก็ยังตกอยู่ดีนะครับ ลากยาวๆนะครับ เดี๋ยวหาเหล็กมาเชื่อมอะไรมาเชื่อมดีกว่านะ แป๊บหนึ่งนะครับไปหาอะไรมาเชื่อมเล่นดีกว่า อ่ะผมไปหาแผ่นเหล็กมานะครับ จะมาเชื่อมเล่นนะครับ นี่ครับ เทส เล่นๆไปเลยนะครับ ถ้าไฟบ้านตกไม่เยอะยังไงก็ทนครับสวิตชิ่ง นะครับ ครับถ้าถ้าไฟไม่ตกยังไงก็ทนครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจับกระแสให้ดูนะว่ากี่แอมป์นะครับ ดูควันครับเกือบไหม้นะครับลืมดูนะครับ ดูนะ ลืมดูนะเชื่อมเล่นเพลินนะครับ โอเค มาดูกระแสกันนะครับกี่แอมป์นะครับ ทำไมช่างเชื่อมเล่นได้นะครับ ไดโอดผมใช้เป็นตัว เก้าสิบ แอมป์นะครับ บี เอ็ม ยู อาร์ เก้าสิบ แอมป์ยังร้อนอยู่นะครับ แต่ก็ เอาไปเปิดเพลง ก็ไม่ได้กินโหดขนาดนี้หรอกนะครับ สิบเก้า แอมป์นะครับ สิบเก้า แอมป์ นะครับ ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวไหม้นะครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรไว้ให้ผม test อีกนะครับ ควรครับ นี่ก็เป็นวอยนะครับ ร้อนเหมือนกันนะครับ ที่เห็นผมเชื่อมเล่นๆประมาณกี่แอมป์นะครับ ก็อย่างนี้แหละประมาณสิบเจ็ด แปด เก้า แอมป์ นะครับ เก้า แอมป์ต่อเนื่องนะครับ ควรขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นยันวอยครับ ไม่ไหวไม่ไหวนะครับ ร้อน โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็ อันนี้เป็นแค่ฝั่งเดียวนะ ผม test เป็นบวกกาวนะ เพราะว่า ไฟบ้านไม่พอนะ ถ้าถ้าไป test ไอ อะไร ถ้าเราไป test บวกลบอะครับ ไฟบ้านไม่พอนะครับ ถ้าไฟบ้านไม่พอไฟมันตกเยอะมันทำให้ switching เราพังนะครับ แต่ถ้าเรา test บวกกาวก็คือซีกหนึ่งนะครับ มันทำให้ไฟบ้านเรามัน balance กันนะครับ ถ้าถ้า test ฝั่งนี้ได้ สิบเก้า แอมป์นะครับ ถ้าถ้าไฟบ้านพอจริงๆนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เอามาคูณสองได้เลยนะครับนะ ฝั่งนี้ สิบเก้า แอมป์ฝั่งนี้ก็ สิบเก้า แอมป์เหมือนกันนะครับ การ test switching นะครับ ถ้าเราไป test บวกลบเลย ถ้าไม่ทนจริงพังนะครับ พังอย่างเดียวนะ อันนี้ผม test สี่โอห์มนะครับนะ ควรขนาดนี้นะครับ ถามว่าเชื่อมเล่นช่างเชื่อมเล่นลากๆได้แบบนี้ก็เพราะว่าเรา test ซีกเดียวนะครับ ถามว่าซีกเดียวทำไม switching มันทน เพราะว่า ไฟบ้านเราไม่พอ เอ้ยไฟบ้านเรามันพอพอดีนะครับนะ อันนี้เย็นเจี๊ยบเลยภาค ไอ จี บี ที ไม่มีร้อนเลยนะครับ สบายทำงานสบายนะครับ เพราะว่าไฟมันตกไม่ต่ำกว่า สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ ที่เราผมผม test เมื่อกี้มันก็อยู่ประมาณต่ำสุดเลยก็ สองร้อยสิบห้า โวลต์ครับ ประมาณนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ ไฟตกอย่าให้ตกต่ำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ โวลต์ลงมานะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะ อย่าให้ตกต่ำกว่านะครับ มันมันทำให้ switching เราทำงานผิดพลาดเพราะว่ามันเป็นระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันล็อกความถี่คงที่นะ แต่ว่าถ้าไฟไม่คงที่เนี่ยพังไวนะครับนะ มันจะไม่เหมือนพวก โอ เอส ซี นะครับ โอ เอส ซี ความถี่เขาจะแปรผันตามแรงดันนะครับนะ ถ้าแรงดันต่ำ เขาก็จะลดความถี่ของเขาลงเองนะครับ มันทำให้ทนเหมือนดูทนนะครับนะ แต่ว่ามันความรุนแรงมันไม่แรงนะครับ แต่อันนี้มันจะแรงนะครับ แรงมากๆ ก็เหมือนว่าไฟไฟมันตกเยอะ มันก็พยายาม boost boost ให้ output จ่ายกระแสได้เยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า Input อ่ะมันมีมันมีไม่เยอะมีไม่เยอะพอที่ผลิตให้แกนจ่ายให้ output ได้นะครับมันก็เลย รีดรีดเกินไปรีดเกินไป ไอ จี บี ที ก็ทำงานหนักก็พังไปนะครับแต่ถ้าลักษณะเนี้ยผม test ลักษณะเนี้ยที่ซีกเดียวเนี่ยผมมาสังเกตแล้วนะครับว่าถ้าเราไป test สองซีกเลย มันก็ได้วัตต์เท่าเก่า ถ้าเรา test ซีกเดียวก็ได้วัตต์เท่านี้ก็แสดงว่าไฟบ้านเราได้แค่นี้นะครับจริงๆไฟบ้านผมถ้า test บวกลบก็ได้อยู่มา สิบแปด สิบเก้า แอมป์นะครับณตอนนี้นะตอนแรกอะ เมื่อก่อนอะได้ สามสิบ แอมป์เพราะว่า เขาเขาเปลี่ยนสายไฟนะครับเขาไปจ้ำเขาไปจ้ำตรงให้ใหม่นะครับแต่ตอนนี้เขาไปกลับมาทำไว้เหมือนเดิมนะครับไฟอ่อนมากนะครับเป็นไฟปลายสายนะครับนะไฟบ้านผมนะครับก็เลยขอ test ซีกเดียวแล้วกันนะครับมันมันก็เอาไปคูณสองได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะ ส่วนฟิวผมใส่ไปให้ ยี่สิบ แอมป์นะเมื่อกี้ก็สิบเก้า แอมป์ยังไม่ขาดนะมันจะขาดช่วงยี่สิบสอง แอมป์นะครับยี่สิบสอง แอมป์ขาดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าไปใส่เครื่องปั่นไฟก็ได้แน่ๆสามสิบแปด แอมป์นะครับ ดี ซี นะสามสิบแปด แอมป์ ดี ซี นะครับก็ราวๆนี่แหละ ห้าหกพัน วัตต์นะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับตัวนี้ เพราะว่า output เขาตกน้อยนะครับนะ output ตกไม่เยอะนะครับถ้า เขาเรียกว่าอะไร output จะตกไม่เยอะถ้า เอ ซี หรือ input ไม่ตกนะครับหรือตกน้อยนะครับ input ตกน้อย output ก็ตกน้อยนะครับ ถ้า input ไม่ตกเลย output ก็จะตกแค่ไม่เกินสิบโวลต์นะครับเต็มที่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนะการ test switching นะครับถ้าอยากอยาก test นะครับ ถ้าอยาก test จริงๆนะครับก็ บ้านๆเลย ไม่ไม่จำเป็นต้องไป test บวกลบนะครับนะ ถ้าไฟบ้านไม่พอ switching จะพังเอานะครับแนะนำให้ test เป็นบวกกาวเลยนะครับ บวกกาวซีกหนึ่งได้เท่าไหร่ก็ค่อยไปคูณเอานะครับนะให้ จี แอม จี แอม นะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ แต่ว่าถ้าถ้า ลืมบอกถ้าถ้าถ้า test ซีกเดียวแล้วยังพังอยู่ก็แสดงว่า switching ไม่ดีเองนะครับนะถ้า test ซีกเดียวแล้ว แช่แล้วก็เชื่อมแบบผมเชื่อมอยู่เนี่ย แล้วถ้ามันพังอีก ก็แสดงว่า switching คุณไม่ดีเองนะครับแต่ของผมแช่แล้วก็เชื่อมเหล็กสบายเลยนะได้ทั้งวันครับ กระแสสิบเก้าแอมป์นะครับต่อซีกนะแต่ถ้า เอ่อต่อซีก ต่อซีกไฟตกเหลือกี่โวลต์ใช่ไหมโอ้แป๊บหนึ่งผมลืมวัดไฟให้ดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะตอนนี้ไฟ มาซีกหนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดโวลต์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไฟจะตกเหลือกี่โวลต์นะครับ เหลือแปดสิบเอ็ดโวลต์นะครับ สิบเก้าแอมป์แปดสิบเจ็ดโวลต์นะครับ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าโวลต์นะครับ ได้กระแส สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ ต่อซีกนะนะ เอ่อ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าหรือเจ็ดสิบเก้าโวลต์นะครับก็เอาไปคูณสองได้เลยนะครับไฟมันก็จะเหลือราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบอยู่แล้วนะครับ นะก็ เยอะอยู่นะนะครับก็วัตต์ไม่น้อยนะครับ สี่พัน วัตต์แน่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ